สวัสดีครับทุกคน วันนี้พี่อัน จะมารีวิวกับตัวนี้นะจ๊ะกับ mind kombucha นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องดื่มชาหมัก Scoopy แบบ sparkling รส yuzu fusion นะครับ เดี๋ยวจะชิมกันนะจ๊ะว่ารสชาติเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะ นี่ชอบมากเลยครับเฮ้ยดีไซน์เขาค่อนข้างที่จะสวยนะครับก็คือว่านะครับ สีเนี่ยทำออกเป็นแนววินเทจนะครับ นี่จ้าแล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็จะมีรูปใบชาขึ้นมานะครับ ต้นชาขึ้นมา ก็หลาย ๆ คนนะครับ อาจจะไม่รู้นะครับว่าคอมบูชาคืออะไรนะครับ คอมบูชานะครับก็คือการที่เรานะครับเอาชานะครับ ไม่ว่าจะเป็นชายี่ห้ออะไรนะ ไปหมักนะครับกับ Scoopy นะครับ แล้วก็มันจะได้เครื่องดื่มนะครับ ที่เป็นคอมบูชาออกมานะครับผม นี่จ้า นี่สีก็จะเป็นอย่างนี้ โอเค มีความเป็น sparkling นะครับ เพราะว่าเวลาที่ชานะครับไปหมักนะครับกับ Scoopy อ่ะจะเกิดนะครับ การเนี่ย นี่จ้าเกิดแก๊สขึ้นมานะครับโอเค โอเคนะ ให้กลิ่นหอมใช้ได้นะ ก็มีกลิ่นส้มยูสุอยู่นะครับ โอเคครับคราวนี้ชิมรสชาติจ้ะ อ่ะกินไปแล้วรีวิวรสชาติได้นะครับ เขาบอกก่อนนะครับว่าตัวนี้ทำดีนะครับ อย่างแรกคือเป็นคอมบูชาที่นะครับถ้าเกิดเทียบในตามท้องตลาดนะครับ ก็จะไม่ค่อยหวานเท่าไหร่นะครับ ก็บางเจ้ามันจะหวานมาก อย่างที่สองครับ รสชาตินะครับ มันเหมือนกับชานะครับ ที่อย่างแรกคือหวานน้อย แล้วก็ผสมรสส้มยูสุเข้าไปนะครับ แล้วก็มีความเปรี้ยวนะครับ เพราะเวลาเราทำชาหมักคอมบูชา มันจะมีรสเปรี้ยวอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีความเป็น sparkling ครับ ก็คือ เนี่ย โซดาอ่อนๆออกมานะครับ แต่นะครับ อันเนี้ย รู้สึกว่า sparkling มันเยอะไปนิดนึงนะครับ คือว่าถ้าเกิดเนี่ยไอเนี้ยมันเป็น ปกติอะ sparkling อ่ะมันจะเป็นความซ่าประมาณครึ่งหนึ่งของโซดานะครับ แต่ว่าเนี้ยมันเหมือนกับซ่าประมาณ3ใน4ของโซดา ก็เฮ้ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกดีนะครับเพราะว่าปกติ sparkling เวลากินอ่ะมันต้องครึ่งหนึ่งนะครับของโซดาแต่นี่มัน3ใน4ของโซดา ก็เป็นนะครับคอมบูชาที่ค่อนข้างจะใช้ได้ครับ มันคือชา ผสมยูสุมีรสเปรี้ยวแล้วก็หวานน้อยแล้วก็มีรสซ่ามาครับ โอเคถือว่าทำใช้ได้นะครับ กับของตัวนี้ครับใช้ได้อยู่ แค่ความซ่ามันเยอะไปเท่านั้นเอง เพราะว่าถ้าเกิดใครกินคอมบูชานะมันจะมีความซ่าคอมบูชาต้องมีความซ่านะ เพราะเป็นการหมักกับ Scoopy แต่ว่ามันเป็นซ่าอ่อนๆไงต้องประมาณครึ่งหนึ่งของโซดานะครับไอ้นี่มัน3ใน4ของโซดาอะแต่ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ โอเคครับด้วยจากการรีวิวคลิปนี้เพียงเท่านี้นะจ๊ะชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ